ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ มาพบพ้อครับเม้งแดง ชาแนลคือเก่าครับ วันนี้พาพี่น้องมาหางมหอยครับ หอยขมหอย หอยจุ๊บ หอยหน้าครับ นี่ครับหนูแดงครับ
สวัสดีค่ะ มึงหอยอ้วนอ้วนพี่น้องมึงหนาเต็มเลยจ้ะ หอยขมจ้า
งมบ่ครับ
งมเอาจ้ะนี่
น้ำบ่ทันลงครับผม
น้ำบ่ทันลงเพิ่นเริ่มสิเขาง่ายแล้วค่ะเพิ่นเพื่อกระแทกแล้วนี่
นี่ครับผม งมมาได้พักหนึ่งครับผลงานครับ มีแต่หน่วยใหญ่ครับผม
อ้วนอ้วนๆเนาะหนาเต็มเลยอ่ะ
นี่ครับ ไปครับมาลุ้นกันว่าจะได้ไลฟ์ปานใดครับผม
ตั้งกล้องนะ
นี่ครับ
อ้วนอ้วนๆจ้ะพี่น้องจ้าหน่วยใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ
มันจะเนยใหญ่ครับผม
นี่จะหน่วยใหญ่ๆ
นี่ครับผม
เลยหลายๆเติบเลยเด้อจ้ะนี่
เดี๋ยวพอแกงแล้ว
เดี๋ยวก็แกล้งแล้วจ้า งมหาเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง
หายเรื่อยๆครับผม
มีพ่อได้อยู่จ้ะ ต้องงมในต้อเขาจังสี่แล้วจ้ะนี่อุ้ยนี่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 
ใช่ใช่
นี่เพิ่นอยู่จังสี่จ้ะ
นี่ครับ
เนี่ยเพิ่นอยู่จังสี่เลย
มีแต่เนยใหญ่อ้วนๆครับ
อ้วนๆหนาเต็มเลยเนาะเจ้าเนาะ
อืม
หลายหลายอยู่เลยจ้ะ
หากินแบบบ้านเฮาครับพอได้กินได้ยากอยู่ครับ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม โอ้ยลึกลึก นี่ครับผมหน่วยใหญ่ครับ งมหอยน้ำจับถือป้าครับสะเดิดครับ ตกใจตกใจหอดป้าครับ
ปากก็หลายหลายเนาะ
ป้าครับ
แต่ว่าน้ำมัน
หลายครับแต่น้ำมันหลายครับ
ยังหลายอยู่เลยอยู่แบบนี้
นี่
หน่วยหอย
หอยจูบหอยขม หน่วยใหญ่ครับ
นี่จ้า หอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้องจ้านี่ บ้าเหม็งเอามามีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยจ้ะ หอยจ้า บ้าเหม็งกำลังแซวมาใส่จ้าได้ละ
ปลาขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ป้าขึ้นหลาย
นี่ครับ ตัวนี้ หอยปากกว้างหอยเชอรี่
ไม่ใช่เลย จูบ อันนี้ ที่ใดเนาะจ้ะก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะได้พอกินอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะหอยจูบหอยเชอรี่เนาะค่ะ ที่งมได้จ้า หน่วยใหญ่ๆอ้วนๆงามๆเลยจ้ะนี่ นี่จ้าผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้าหอยขมจ้า ที่ได้เนาะจ้า อ้วนๆตันๆนวลใหญ่ๆเลยจ้าหน่วยใหญ่แห้งจ้าพี่น้อง ว่าสิขัวละจ้าบัดนี้มัน ก็พอได้อยู่ถ้าขัวแต่ว่ามันสาเนาะหนูแดงเลยงมเลยจ้า หลายอยู่จ้าพี่น้องพอได้กินได้อยากอยู่จ้าแต่ว่ามันก็ค่ำละจ้า นี่จ้า มันมันจ้า บรรยากาศดีแห่งขี่ผ่านมาเห็นน้ำไหลจ้าเบาหมิงเตรียมเบ็ดมาพร้อมเรียบร้อยได้จ้าพี่น้องจ้าผุน
ไปลองมั้งครับ
ไปลองละค่ะ มีบอง อันนั่งเล่นน้ำขามีสวนสาธารณะบองเที่ยวเพิ่นเนาะค่ะ บรรยากาศดีแห้ง น้องน้ำใหญ่จ้า เป็นเขื่อนที่ติดเสื่อมติดกับมูลจ้าพี่น้อง บ่แม่นยามไปทางพุ่นแล้วจ้ะ น้ำไหลกำลังดีเลยจ้ะพอตกปลาเลยจ้ะเดี๋ยวให้เบาเหม่งลอง ตกเบิ่งก่อนจ้ะ ให้เบาเหม่งลองตกปลาก่อนนะจ้ะพี่น้องจ้า บ่เหม่งยางลงไปฟังทางพุ่นจ้า ไปลุ้นน้ำกันจ้าว่าบ่เหม่งสิมานบ่นะจ้า ลองมึงจักพักหนึ่งจ้าคันบ่อันนี้ก็สิได้เมื่อบ้านจ้าไปหาลูกโรงเรียนเนาะจ้าพี่น้อง ไปจ้าลุ้นน้ำกันจ้า จ้ามาหอนเฮือนหอนซ่านแล้วจ้าพี่น้องจ้าหมานอยู่เด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้จ้าหาหอยขมเนาะจ้าเดี๋ยวหอยเชอรี่มาก่อยน้ำจ้า นี่จ้าหอยขมหน่วยใหญ่ๆเลยจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปเขารับชมคลิปให้ในเด้อค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ